มุมเดิมเดิมมุกเดิมเดิมอ่าไม่ใช่มุมเดิมเดิมแต่วันนี้ เปลี่ยน เมนู วันนี้เชฟทำกับข้าวอะไรครับ
เอ็นไก่ ทอด
เป็นไก่ทอด ครับ กาไก่นี่ซื้อมาจากตลาดไหนบอกได้ไหม
ตลาดเตาปูน
ตลาดเตาปูนมันชื่ออะไรนะตลาดอะไรนะมณีพิมาน
ตลาดสดพิมาน
มณีพิมาน
มณีพิมาน เราจะทิ้งไว้ก่อนนะฮะ รอให้มันเซ็ตตัว
ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ น้ำน้ำมันพืชที่ใช้ยี่ห้ออะไรครับวันนี้
บอกไม่ได้เดี๋ยวโดน
อ๋อบอกไม่ได้เหรออ๋อ
ลิขสิทธิ์
เผื่อเขามีโฆษณาเข้าไง
นี่อุปกรณ์แหนมข้าวผัดข้าวผัดแหนม
อ๋อนี่ข้าวผัดแหนม เป็นไงไข่เป็ดวันนี้
แดงสดใหม่
คลิปละนาทีก็พอ